สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่า เรื่องเล่าข้างกองไฟค่ำคืนนี้ เสนอเรื่อง พรานเฒ่ากับเสียงเรียกจากห้าง ในผืนป่าทางตอนเหนือของจังหวัดหนึ่ง มีพื้นที่ป่าดงหนาทึบ ที่ผู้คนเรียกกันว่า ป่าดงพราย ว่ากันว่าป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่านานาชนิด ทั้งหมูป่า เก้ง กวาง กระทิงช้าง แต่ในขณะเดียวกันก็มีชื่อเสียงเรื่องของเฮี้ยน หลายคนที่หลงเข้าไป มักกลับออกมาในสภาพเปลี่ยนไป บ้างก็พูดคนเดียว บ้างก็ไม่พูดอีกเลย ลุงผง พรานเฒ่าวัยหกสิบกว่า ผู้ผ่านชีวิตในป่ามาทุกซอกทุกมุมของภูเขา เขาเป็นคนเงียบ พูดน้อย แต่ในตาสีเทาหม่นของเขา กลับดูมีบางสิ่งที่คนธรรมดาไม่กล้ามองนาน ลุงผงอยู่บ้านไม้เล็กๆชายป่า ใช้ชีวิตเรียบง่ายด้วยการหาของป่าและล่าสัตว์ ทั้งหมู่บ้านรู้ดีว่า ลุงผงไม่ใช่คนกลัวผี เขาเคยนั่งห้างอยู่ป่าเดียวกับเสือมาแล้ว เคยเจองูเหลือมใหญ่กว่าคน และยังเคยถูกผีป่าหลอกจนสติแทบหลุด แต่ก็ผ่านมาได้ทุกครั้ง คืนหนึ่งในปลายเดือนสิบสอง ลมหนาวเริ่มแรง หมอกบางๆลอยคลุมยอดไม้ ลุงผงสะพายปืนลูกซองคู่ใจ เดินลึกเข้าไปในป่าพร้อมอุปกรณ์นั่งห้าง เขาตั้งใจจะเฝ้าหมูป่าที่ออกมากินเห็ดตามร่องดิน เขาเลือกที่ตั้งห้างเดิม ใต้ต้นยางใหญ่ข้างลำห้วยสายเล็ก ที่ตรงนั้นเคยนั่งกับไอเฮง ศิษย์พรานรุ่นหนุ่มเมื่อหลายปีก่อน แต่หลังจากไอเฮงถูกช้างเหยียบตายกลางป่าช่วงฤดูแล้ง ลุงผงก็ไม่เคยกลับมาตรงนี้อีกเลย แต่คืนนี้เขากลับมาอีกครั้ง เพราะคนในหมู่บ้านพูดว่า เห็นรอยหมูป่าฝูงใหญ่เดินแถวนี้บ่อยๆ คืนนี้ขอให้โชคดีเถอะวะ ไอ้ผงไอ้ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะปีนขึ้นห้างไม้ไผ่ที่สร้างไว้อย่างมั่นคง เวลาล่วงเลยเข้าสู่หัวค่ำ เสียงจิ้งหรีดดังระงม แสงดาวส่องลอดช่องใบไม้ลงมาเป็นแถบ ลุงผงสูบยาสูบกลิ่นใบจากอ่อนๆ กลิ่นควันจางๆ คลุ้งปะปนกับกลิ่นป่าชื้น เขาเอนตัวพิงต้นไม้ใหญ่ หลับตาฟังเสียงธรรมชาติรอบๆ แต่เสียงมันเริ่มแปลกตั้งแต่หัวค่ำ บางช่วงเหมือนเสียงแมลงเงียบหาย เหมือนทั้งป่าหยุดนิ่ง หยุดหายใจ เสียงลมพัดมาทีไร เขากลับได้ยินเหมือนเสียงคน กระซิบแผ่วเบามากจนแทบจับคำไม่ได้ ตอนแรกเขาคิดว่าหูแว่ว จึงเพียงพ่นควันยาสูบออกมาแล้วมองรอบๆ แต่พอเสียงนั้นดังขึ้นอีกครา คราวนี้ชัดเจนจนเย็นวาบไปถึงไขสันหลัง ลุง ผง ลุง เขาจับปืนแน่น ส่องไฟฉายลงไปข้างล่าง เห็นเพียงเงาดำของต้นไม้ และผงหญ้าที่ไหวเบาๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาสังเกตได้ก็คือ บริเวณใต้ห้างมีรอยเท้าเปียก เหมือนเพิ่งเดินผ่าน ทั้งที่พื้นแห้งสนิท เขาพึมพำกับตัวเอง สัตว์แน่ หรือไม่ก็คนหลงป่า แต่พอพูดจบ เสียงนั้นก็ตอบกลับมาเบาๆ ไม่ใช่คนหรอกลุง เสียงนั้นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ มันเป็นเสียงของไอเฮง ลุงผงหายใจแรง หัวใจเต้นจนรู้สึกได้ เขาเริ่มส่องไฟฉายลงไปช้าๆ แล้วแล้วแสงไฟก็หยุดอยู่ตรงร่างหนึ่ง ร่างนายชายคนหนุ่มในเสื้อพรานเก่าๆ ที่เขาจำได้ดี ใช่ มันคือไอ้เฮง แต่สิ่งที่ทำให้ลุงผงแทบหลุดเสียงร้อง คือขามันไม่มี ร่างนั้นลอยอยู่เหนือพื้นราวคืบ ดวงตาขาวโพลน ตกเลื่อนแห้งเกรอะกรังทั่วตัว ไอ้เฮงแหงนหน้ามองขึ้นมา แล้วพูดด้วยเสียงช้าเย็นเยียบ ลุง ลงมาหน่อยสิ เฮงรออยู่ กลิ่นเหม็นสาบเลือดลอยขึ้นมาพร้อมกับเสียงเหมือนของเหลวหยดลงพื้น แม่ แม่ แต่เมื่อมองลงไปไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืด ทันใดนั้น ร่างไอ้เฮงก็ยื่นมือขึ้นมาจากความมืด แขนของมันยาวผิดธรรมชาติ เอื้อมมาถึงขอบห้าง เน็บมือยาวเหมือนกรงเล็บสัตว์เกาะไม้ไผ่ดัง แกรก เสียงนั้นดังลั่นจนลุงผงแทบหลุดปืน เขารีบยกปืนยิง
เสียงปืนสะท้อนทั่วป่า พอควันจางลง ร่างนั้นก็หายไป เหลือเพียงเสื้อพรานขาดรุ่งริ่ง พาดอยู่บนหญ้าใต้ห้าง ลุงผงไม่รอช้า รีบเก็บของ วิ่งออกจากป่าแทบไม่หยุดหายใจ จนถึงหมู่บ้านตอนฟ้าเริ่มสาง รุ่งเช้า เขาไปหาหลวงพ่อที่วัด เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังด้วยสีหน้าซีดเผือด หลวงพ่อฟังเงียบๆ และพูดเบาๆว่า โยมผง ตรงที่โยมนั่งห้างเมื่อคืนน่ะ นั่นแหละ ที่เขาฝังศพไอ้เฮงไว้ ไม่มีใครกล้าเข้าไปตั้งแต่วันนั้น ลุงผงนั่งนิ่ง เหงื่อเย็นซึมเต็มหลัง เขาเพิ่งนึกได้ว่าตอนนั้นหลังไอ้เฮงตายใหม่ๆ เขาเป็นคนช่วยฝังศพกับมือ แต่จำไม่ได้เลยว่า จุดนั้นคือตรงต้นยางใหญ่ใกล้ลำห้วย หลวงพ่อให้พระลูกวัดไปสวดอุทิศส่วนกุศลตรงจุดนั้นในวันรุ่งขึ้น และตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าเข้าไปตั้งห้างล่าสัตว์ตรงต้นยางใหญ่อีกเลย แต่บางคืน คนที่เดินป่าผ่านแถวนั้น ยังได้ยินเสียงเบาๆลอยมาตามลม ลุง มาช่วยเฮงหน่อย เสียงนั้นแผ่วเหมือนลอยมาจากยอดไม้ บางคนบอกว่า เห็นเงาคนลอยอยู่บนห้าง นั่งสูบบุหรี่เงียบๆ เหมือนรอใครบางคนอยู่ ซึ่งนี่แหละครับ คือเรื่องหลอนสำหรับค่ำคืนนี้ ขอพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ